ยายแหลมระวังเลย
มองไหนเนาะยานี่ ห่วยหลีกทางทำไมกูจะไปเอายาอยู่แหม นั่งใส่เนาะ
โอกะโอโพดโอเลีย กระซกกระซน พ่อวอเพ่เว มันเป็นจังไดล่ะใครไป ฮะ ใครล่ะวะ
เฮ้ย ไคแน่แล้วละได้กินโปรตีนแล้ว ว้าว อุ้ยอาหารทะเลจังไดจะมาสูนแตกคักแท้
แตกก็แตกแล้วห้าศาสตร์กา เนี่ย เขามุกนี่พันอูรูดน้ำตีนบนเบิดแล้ว
โอ้มันก่อมุงอะ
ว้ายอุ้มลุ่มพุ่นแล้ว
ยายจื้น
ค่ะ
นั่งรอรับยานะครับ
ค่ะเอาชนิดน้ำเชื่อมนะคะ
ทำไม